สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนใกล้จะเที่ยงนะคะ มันไม่เป็นตาอยู่ค่ะ ก็เลยจะลง พากันลงมาอยู่ตูบน้อยนี่แหละ มาเบิ่งหม่องอันเมี้ยน หม่องเพิ่นสิเอาธาตุยายกบกะไว้ในหม่องเอื้อยกับอันน้องชายเพิ่นนี่ ฮ่มขามนี่แหละ มันฮ้อน มันบ่เป็นตาอยู่ อยู่ในเต็นท์บ่มีหม่องอยู่ เพราะว่าช่วงนี้กะลงมามื้อนี้กะมันบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังดอก เพราะว่าพนักงานเสิร์ฟเขาก็มีต่างหาก เฮาก็แต่งตัวสวยๆ เฮาก็มานั่งเจอเจิมอยู่กับได้นะคะ <laughs> ก็เลยจะลงมาเถียงนาน้อย พักเซานี่แหละ แท่นธาตุก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย หม่องนางสีกับอันจั่วเจี๊ยบอันถ่ายทำแล้วนี่ค่ะ หม่องนี่นะ ยายกบมายึดแล้ว ยายกบมายึดแล้ว อันนี้ธาตุหม่องเพิ่นสิมาไว้ดูกแม่ยายกบจ้า เรียนกันเลยสามไอ้น้อง พ่อใหญ่ซ่อน ป้า เอ้ย ละซาวยังว่า ลืมชื่อ อันนี้คือเจดีย์ใส่อัฐิแม่ยายกบ บ่ได้เอาเข้าวัดนะคะพี่น้องเอ้ย ส่วนมากมีเอฟซีหลายคนก็ถามมา ทำไมไม่เอาเข้าวัด ว่าซั่น มันก็เนาะ เป็นประเพณีเฮาแหละล่ะ สว่าเอาไว้อยู่แต่ในนี่ ไว้อยู่ในนาไผนามัน
จะไว้นาไผนามันจ้า
บางครอบครัวเขาเจ้าแฮงเนาะ ไว้อยู่ในเดิ่นเฮือนเลยเนาะ
แม่น เอาไว้ตามแจเฮือน เออ หรือว่ากลางอันหน้าคันไดเด้ บ้านอันนี้เด้
เนาะ
ซุมเฮาไปบ้านอันน้องวัดน่ะ
บางคนก็ไว้อยู่เฮือน
หน้าคันไดเลย
แต่ส่วนมากก็อยู่ไฮ่อยู่นาแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่กลางป่าผู้ บางเทื่ออยู่บ้านเจ๊ตุ้ยแฮงเนาะ อ้ายเจ๊ตุ้ยนี่แฮงจะอยู่ผู้
ทางไปหาเห็ดในโคก <laughs> เฮาเลยตกใจ
มีอันในหม่องปลาเหลา ในหม่องกองหินน่ะก็มีได้ธาตุอีกอันหนึงนะ
อันนี้นะหม่องอันแม่ใหญ่เพิ่นออกมาเกี่ยวหมากแล้วนี่
<laughs> โอ้ย ก็สิแม่นแม่ใหญ่สีกับแม่ใหญ่เจี๊ยบนี่แหละ <laughs> เชื่อเกี่ยวหมาก <laughs> เป็นมุมแม่ใหญ่กบ พอดีได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้สถานที่ถ่ายทำเพิ่มอีกแล้ว นางสีกับจั่วเจี๊ยบ พอได้ลงมาเป็นหมู่แม่ใหญ่กบ พอได้อยู่ดีบ่ ข้าวก็เริ่มตั้งท้องแล้ว ฮ้อน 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 เอา เจ้าผัดงืดบ่แป๊บ แต่ข่อยก็บ่มีผู้ใดเซิง ข่อยก็ยังมาน จังว่าด่าอีตลอด อีหมอ อีหมออันขายยาคุมให้
ขายยาคุม
ยาคุมก็ยาคุมหีตาย กินแล้วเลยหีตาย หีก็บ่ขึ้น ปกติแหละ กินยาคุมแล้วก็ตำแป้งมื้อละสองสามเทื่อ บาดกินยี่ห้อนี้เพราะว่า เฮาก็บ่ได้ตำแตง กระเพาะก็ขึ้น
ใช่เฮ้ย อันนี้โหลดคลิปให้เพิ่น
นั่นน่ะได้ก็ได้ ใส่โทรศัพท์แล้วนะ
นี่ กำลังโหลด
อ๋อ แล้วก็ลงมาโหลดคลิปให้จัวด้วยค่ะ เอ้า มันคือบ่เต็ม
ยังบ่เต็ม
มันคือบ่เต็มจอ ถ่ายแนวใด
ติมกับเจ้าของเป็นคนเปิดกล้องเนาะ
อะไรอะพี่น้อง <laughs> ถ่ายคลิปให้จวด จวดซ้อน เพราะว่ามันคือบ่เต็มจอ บ่เต็มก็ขยายเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ซะ ก็คือลงมาโหลดคลิปนั่นแหละ
ข้อยว่าแล้ว
คือได้อันไม้กวาดอันนี้ลงมา
เป็นหยัง
มันเป็นอันนี้เด้อ
นางสีก็ยังบ่ทันได้อัน
เป็นอันนี้
เอาเงินของอัน
มา
อ้ายเอื้อยเอฟซีอันไปอันมาร่วมทำบุญนำแม่ยายกบนะคะ ทำบุญแจกข้าวนำแม่ยายกบก็มีพี่หานนะคะ 500 บาท พี่ตา 300 ค่ะ พี่สมศักดิ์ 500 พี่ศักดิ์สิทธิ์ 200 ป้าหนูดี 400 พี่พิจิตรา 500 นะคะ แต่ว่านางสียังบ่ทันได้ไปอัน อิหยังก็เขาเอิ้นว่าหยัง
โม
โม
เอ้า
เราบ่เป็น เกิดก่อนโพด เกิดดนโพดเลยจนเว้าบ่ถึง
ส่วนเฮาโมเดี๋ยวนี้เฮามีขนมมาสู่กิน
ยังไม่ทันโมค่ะ
โมแล้วเขาเอาไข่เด่น
ตอนนี้ก็แขกก็ทยอยทยอยมาแล้วก็เมือค่ะ โมแล้วเพิ่นก็เมือ กินข้าวกินน้ำ ย่อข้าวย่อน้ำแล้วเพิ่นก็ทยอยกลับค่ะ มันกับผู้เข้าผู้ออก ผู้เข้าผู้ออก เบิดมื้อละพี่น้องเอ้ย งัวสองโต หมูโตหนึ่งจักสิ <laughs> กระเพาะขึ้น
เอาขนมกับ
มื้อนี้ฉันสิบ่เอาอิหยังเข้าท้องเลย
แม่นบ่
มันอืดท้อง
เอามาฝากน้อง
น้องจะได้มีแต่เอื้อย เอื้อยก็ขายขนมอยู่ สิฝากไป วันนี้ก็หามีบ่าวแป๊บ แล้วก็สาววัน บ่าวเอื้อ พี่น้องเอ้ยมาก่อนแหละค่ะ ส่วนซุมเจเจแล้วยังบ่ทันเสด็จ อาจสิเป็นค่ำๆ พุ้นละ ทางกะเปอะเปื้อนก็จังซี่ล่ะค่ะ คันมาก็สิมากองกันเอหลี่อยู่ประมาณเที่ยงนานี่แหละ เพราะว่าอยู่เทิงๆ มันเปื้อนมันจื้น หม่องสินั่งก็บ่มี เพราะว่าเอาไว้ให้รับแขก หม่องเต็นท์ก็ได้
นะ
เปื้อน เพราะว่าเมื่อคืนฝนเปื้อนลงมาอีกนะคะ เว้าเรื่องหวยกันอีกดีกว่า นางวันผู้เคยได้หวยดีบ่ได้บ่คะมื้อนี้ เศร้าหรือบ่ เศร้าเป็นเจ้าแม่เลย
ร่างทรง
ร่างทรงมันออก
มันเสื่อมไหม
แบบว่า
ตุ้ยก็ตอนบ่าย
ใส่อันนี้อันดูโพดบ่เฮ้ยมันเลยเสื่อม
เออ แต่ว่าคันอยากซื้อก็อยากซื้อนั่นเลขป่านั่นแหละค่ะ ยันแต่มันอั้น เลขนั้นมันอั้นโพด 3070 เนี่ยค่ะว่าเลขดังนะ
เหรอ
3070 เลขดังไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
เลขดัง
หวยไทยนี่อั้นจนไม่มีจะซื้อเลยค่ะ ก็บ่ถึงขั้นว่าอั้นดอก เคิ่งค่า เคิ่งเคิ่งแบ่งเคิ่ง
ทางพุ่นนะสิบ่อั้นบ่ได้
อั้น แฮงเขาเจ้าแฮงก็อั้น
ทางพุ่นแฮงก็อั้น
แฮงก็อั้นกว่าทางเฮาเขาเจ้า ไปขาย ไปซื้ออัน เป็นลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่อะซะ ถืกได้เนาะ ถืกได้จักสามตัว ถืกได้สามตัวจัก 1,000 บาทนี่ ก่อนอื่นฉันสิเฮ็ดหยังก่อน
ได้เท่าไหร่ 1,000 บาท
ไม่ เฮายืมก่อน
ห้วย มันก็ 500,000 กว่านะบ้านเฮานะ
โอ้
ถืก 1,000 บาทนั่น
ได้สามตัวหั่นนะ
ก็ได้ออกรถได้คันหนึ่งพุ้นเด้เฮ้ย
เอาเดี๋ยวไปนะ ไปหาซื้อเลขไปซะตัวนี้
สิซื้อฮู้จักบาท
ก็ฮู้ละพันหมดเลย คงอยากได้
พันกีบ ฮู้ละพันกีบเพราะว่า
100 ก็หาละซื้อ หาละซื้อ
คันอัน
10 บาท
คลิปของอันเณรเจี๊ยบลงไปแล้วมันบ่เต็มจอก็ขยายเอาเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าเปิดปกติอยู่ผัดคือเป็นภาพบ่เต็มจอซั่น
บ่แม่น เจ้าบ่ทันเงี่ยง มันบ่ทันมาให้แล้วเจ้าเพิ่มแต่กด
แม่น
ของข่อยคือกัน เฮาต้องเงี่ยงให้อันนั้น ให้ตัวเลขมันลงมาเบิด
หรือว่าออกใหม่แก้ไขใหม่ก่อนเป็นหยัง
ไปเข้าบ่อนอันนั้นที่ข่อยสิบอก บ่อนต่อคลิปนะ แล้วไปขยายเอาเครื่องข่อยนะ
ลบซะก่อนเด้อซะ
ลองมึงใหม่
ลบซะก่อน แล้วก็
เอาไปบ่อนต่อคลิปนะ
ทำหน้าที่แทนเพิ่นนำนะคะ เออ เพื่อจะให้เพิ่นได้มีรายได้
ผู้จัดการมรดกช่วงนี้
ในใสแหละหม่องต่อคลิป
บ่เล่นด้วยน้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวบ่อนต่อคลิปนะ
น้ำเองอะเบิดละ
จะไปขยายเอา
เจ้าบอกมา เจ้าคือเอาน้ำมา อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
รวดเดียวบ่ 13 นี่ละ 13 นี่บ่
แล้วไปปรับเอา
เองลืม
เฮ็ดเป็นอยู่
เขาเจ้าเก็บไว้ไว้อยู่
ต่อแบบนี้จะ
เก็บอันนี้นะ
เออ
ปิ้นอันนั้นเขาจะอยู่
ก็เริ่มบ่ได้
ปรับกล้องปรับอันให้มันอ้วยคืน
แก้ไขวิดีโอนี้
เออ
ขึ้นมานั่นไหม
มันสิขยายให้
ลองเลย มีให้แก่กันให้ลองอีก
เอาให้น้ำลองคอ
เบิ่งนั่นนี่มันก็คือว่าเต็มอยู่ซะเอื้อ
น้ำพันน้ำบดอึ
ก็ลองส่งเบิ่งก่อน
น่ะ เบิ่งนั่นนี่คือว่าเต็มอยู่ซะ
เออ
มันเลยแล้ว
ถ้ามันบ่ได้ละปรับเอา คือข่อยได้อยู่ ไปเฮ็ดในบ่อนอันนั้น
ลองโหลดมันก่อน
เพราะมันคือเปิดบ่ขึ้นนี่แบบ
พากันลงมาอยู่ทงไปเด้อพี่น้องเด้อ
ฮ้อนบ่ไหวอยู่ในหั้น ตัดขอบหม่องใดล่ะ
มาเบิ่งยังว่าเฮ็ดได้อยู่
แบบสี่ หยุดภาพ หมุนแผนที่
มาบอกเอา
หมุนกระจก
เออ หมุนภาพนะ มันสิปีนขึ้น เป็นภาพเต็ม
หมุนเหรอ
ภาพเต็มจอ
ว้าว แม่นบ่
เอาไว้มาเบิ่งของเฮาเฮ็ดเมื่อย เฮาเคยเฮ็ดแล้ว
มันก็มีแต่หมุนไปนี่แหละนี่
ไผมีอะไร
ก็มันก็คือว่ามันก็เต็มจอ
นำเสนอพวกเราหน่อยสิ เราไม่รู้ว่าจะไปถ่ายคลิปอะไร
เพิ่มคุณภาพ
เนาะ นี่นะ พี่น้อง สบายดี FC เจซีนะ ผู้ใดมีแนวคิดดีๆก็แนะนำเข้ามาหน่อยติ เฮาบ่ฮู้สิไปถ่ายคลิปอิหยังเรานี่เนาะ ให้เฮาเห็นคอนเทนต์อิหยังวะ อุ้ย ชอดี อุ้ย อุ้ย ชอดี
ไม่ใส่ล่ะ
เบอร์
9.6 นี่บ่อิสระอันนี้
มานี่
นี่
ได้ยัง
16.9 นี่แต่ว่า
แม่นแม่น ทางนอนแต่ว่ามันเป็นทางตั้ง
เออ ทางนอน
เออ
เบิ่งดูสิ
เพื่อสิบันทึกแล้ว
เพื่อสิตัดแล้ว มันเป็นของง่ายนะของเพิ่นนะก็ได้
ช่องเจ๊เจี๊ยบนี่ เออ กันอ่านในช่อง
อ๋อ
อยากรู้ไหมว่าได้กี่พันเหรียญแล้ว
อยากรู้
นางสีนี่เป็นคนรู้หมดนะคะ เพราะว่ารหัสพงรหัสผ่านนางสีก็รู้หมด ที่ตัวเจี๊ยบไม่ได้เยอะ นางสีเอาเข้าบัญชีนางสี นางสีเก่งค่ะ
จะบ่เลือกแบบหมู่หังกับบ่ทันได้
เนาะ
หมู่หังกับได้ร้อยหนึ่งเพิ่นหาเลย หาเลย 600 เลย
เนี่ยหาเลย 600 บาทนะ แต่ว่าเสื้อแบบมือละจะได้
เพิ่นได้หลายได้กูมื้อ
ก็งามเนาะ ก็หาเงินแต่งผัว ก็ส่ำนี่เลย
ไปมาเป็นผัวแล้วจ้ะเฮ้ย
เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆ เนาะ แบบคนหนึ่งก็ต้องแบบดิ้นรนเพื่อว่าสิหาเงิน สมัยคู่มื้อนี่เขาแต่งผัวค่ะ เขาบ่ได้ให้ผัวมาแต่ง
บ่แม่นหมายถึงว่านี่ผู้หญิงตัวน้อยๆนะ
เออ เหรอ จะน้อย นี่
ตัวเล็กอ่ะ
ฉันน้อยสุด ฝากบอกนะคะ ฝากบอกนะคะ เนื้อคู่ทั้งหลายแหล่ค่ะ คันเกิดแล้ว หรือว่ายังมีชีวิตอยู่ก็ฟ้าวมาเด้อค่ะ มันสิเฒ่าแล้วได้เนี่ย มันสิยิงแข้วแล้วได้นี่นั่น
อย่ามา
อยากได้ผัว ประกาศค่ะ รับผัวหนึ่งตำแหน่งบ่ รับสมัครผัว
นางสิบ่
ฉันก็อยากได้หลาย
นางสิบ่ให้เฮ็ดหยัง
ฉันอยากได้จักสองตำแหน่งค่ะ ผัวน้อยแล้วก็ผัวใหญ่ สามก็ได้ค่ะ ผัวรวม
คันเพิ่นฮับเลี้ยงเข้ามาอยู่ดอกค่ะว่าเนาะ
มันบ่ ยันว่าอยากได้เบิดบ้าน
ค่ะ
มันสาธารณะโพดว่า
สิ เห็นว่าก็ได้ ก็สิบ่ซ้ำมาเดือน 9 บ่ ก็ว่าเอาเบิดบ้าน
<laughs>
สาเบิดคืนนะ
เป็นใส่กระงอด
คือกาแฟหั่นเด้
ไปทางใดก็โห
โคตรคือเลย
ฮ้องโฮโทแซวอยู่
กินต่อไป
อยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อยากไปหาเลาะแห่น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  เลาะบุญบ้านนั่นบุญบ้านนี่
เขาเจ้าเรื่องเลยเนี่ยเนาะ
พอเหมาแล้ว
เออ
เลยเหมาแล้ว
พอเหมาแล้ว นี่แหละก็เกี่ยวฝนตกห้ามมื้อ
มันบ่ลีพอแห้งบ่
เนาะ ออกยาม
เขาบ่
ฝนลิ้น
ของเรานี่จะแล้วสุดท้ายหมู่อีกแล้ว ปีใดก็นั่งกันเกี่ยวข้าวนี่ยังเกี่ยวแล้วสุดท้ายหมู่ เพราะว่าข้าวนางปีนี้นั่นขึ้นงอ พวกเธอน่ะเอาขวานมาบักซอยฉันหน่อยเด้อ ข้าวงามงามแฮง
เฮ้ย ปีแล้วเนี่ยชูเฮ็ดคือชุมเฮามามัดหั้นนะ
คือมอยนี่บ่ยุ่มยุ
สวรรค์บ่เคยมัดข้าวอันนี้จักเทื่อพี่น้อง เออ
มัดข้าวซ้ำกระบุงนี่บ่ มัดข้าวซ้ำกระบุงนี่
ซ้ำกระโตเฮานี่
มัดข้าว
มาเด้อ ปีนี้ฉันสิต้มไก่ใส่ทรายสู่กิน
เออ
นี่แหละ สามสี่นี่แหละ
อ้าว ขนาดบ่ทันได้
แพ้ว่าทันได้กินจ้ะ
ได้กินแล้ว
เฮา
ยังบ่ทันได้กิน
กอดกกเสาไว้นะบ่เอื้อ
เอาเนาะ เกี่ยวข้าวไปอยู่ซื่อๆก็ยิ้ม ยิ้มแล้วก็หัว
แล้วก็
ตื่นมายายอันแม่ใหญ่น้องนอนว่าผีเข้าผีเฮ็ดว่าแท้ๆเพิ่นเมาซา จักเป็นหยังนอนบ่ได้คือผีเฮ็ดนี่นางว่า แต่เพิ่นเมาซา ซามันแบบมันแก่เนาะ มัน
มันละ
ซาปุก
เนาะ
อยากลองเหรอเจอ
ครั้งแรกนางว่านางอยากลองเมาซาค่ะ จังใดก็
เมาเท่านึงแหละเมาเลยเลยจะเป็นยัง
เอาแล้วมันผัดม่วนเด้อเมาซา แต่ว่าหักตัวนี้มันเมื่อยแฮงอะลี
ตอนเฮาอันไปกิน ไปกินแกงหน่อไม้อยู่เฮือนไอ้เว้นและใส่เลยดิ
เออ
เฮาเมาเลยหัวอยู่บ่เช้า
ตอนไปเกี่ยวข้าวอันน้ำมันอำมาลาเป็นบ่าวมีเฮ็ดน่ะจนน้ำเคี้ยวลืมๆนะก็ยังบ่ได้เมาปานนี้
เนาะ
มันซาอ่อนคือว่าอะไร
แต่เฮามีซา เฮามีแก่อยู่
เออ หักหัวอันนั้นน่ะมีแต่หัว
เฮามีตัวแก่อยู่ได้ เฮาสิเอามา เฮาสิถือไปดอก
อย่าถ่าเจียวเขาที่สัตว์สินัดตรง
อันนั้นกันอยู่บ้านตุ้ยๆ
ของอัน
จักมื้อนั่น
ของอัน
นัดกันนะ
โอเค
เราจะนัดกันไปหาขุดมงขุดมันอีกอยู่พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดหวาน เพราะว่าช่วงนี้มันก็เริ่มหัวใหญ่แล้ว
เออ
ไปขุดข้างนอกนะนางว่ามันตื้น นางไปขุดมื้อนั้นก็นางก็ได้หลายเติบนะ
โอเค
พออยู่ในบ้านนะนางว่ามันเลิก
สิเอาให้สาววานหัวคือเก่าพี่น้องกับเจซี เจซีก็เกี่ยวข้าวไปกัน
เอาหัวซื่อๆบ่แม่นพี่น้อง จนได้นอนอยู่อันกลางคันได้เนาะ
เกี่ยวข้าวมาแล้วพ่อให้
เจซีกับ
เกี่ยวข้าวภาษา
โอ้ย
เสียการเสียงานบ่จนบ่ได้เกี่ยวข้าวเพราะกันเมา
อย่าหาเฮ็ดเถอะ มันต้องเฮ็ดยามกลางคืน
ย่างขึ้นมาก็บ่อยากฮอดเฮือนเนาะ
อย่าคือขาเฮาบ่ถึงดินอย่างได้พี่น้อง มันเป็นแบบบุบๆ บุบๆเลยนะ
ตกต่ำตกสูง ตกต่ำตกสูง
แล้วก็
ซั่นนั้นปีนั้นนางจ้อยนางสิจะตายบ่ นางหูดกินหูดกินนะ
เออ
เอ้า ไปหาเฮ็ดทั่วทีปเด้อเนาะ
อำมาลาน่ะเพิ่นน่ะกินหลายเลยหัว
ลงมานั่งฝอยกันอยู่นี่ล่ะพี่น้องคะ พวกเจ๊เจ๊ก็กำลังเดินทางมานะคะเนาะ ผัดสิถามหาว่าเอ้าคือบ่เห็นผู้นั้นบ่เห็นผู้นี้กำลังเดินทางมาค่ะ ต่างคนก็ต่างบ้านไกลหนทาง
มาทีละคนจ้า
เจ๊พอลาไกลกว่าหมู่ค่ะ
เนาะ
ก็สิฮอด
อาจสิเป็นค่ำๆพู้นแหละหื้อใด เจ๊ตุ๋ยก็ตอนบ่ายนางยังไปหาเห็ดคือว่านางว่าไปหาเห็ดมาให้นางสีว่าซ่าน นางสีก็สิมาไว้หนึ่งไว้ให้
อย่าไปแต่งเอาเลยผัวน่ะ เอาซะเจ๊ตุ้ยตุ้ยเนาะ
เอามื้อนั้นได้นางว่า คันซั่นกระเทยก็มาเอากับฉันนี่ดีนะ บ่ได้ ผัวมึงหลายๆก็ได้ มึงบอกเลิกผัวมึงเบิดคู่คนซะก่อน
เนาะ หากินกัน
ตอนนี้นะ นางตุ้ยก็สิได้เป็นเมียบ่าวเอื้อค่ะ บัดนี้นะคะ นางสาวพบแก้ว นางงาม นางสวย มีเอฟซีว่า
กำลังจิ้นกันอยู่
ให้บ่าวเอื้อกับสาวผมแก้วจิ้นกันหน่อย จิ้นให้ดูหน่อย กอดให้ดูหน่อย หอมให้ดูหน่อย เซิงซะ นะ เดี๋ยวจะถ่าเบิ่งนะคะ มื้อหน้าซะก่อนพี่น้อง
อย่าบอกให้เด็กน้อย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบบุญขอบคุณอ้ายเอื้อยที่มาร่วมทำบุญนำยายกบเด้อค่ะ อนุโมทนา สาธุ เป็นบุญเป็นกุศลหลายๆ ให้ถืกเลขสามโตเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อ
บอกเพิ่นแล้วบ่ อยู่ในสามโตนะ
กะ
เลขแถวตีนถาด
437 ค่ะ 437 844 ค่ะ เลขรถนะ 77 ค่ะ อายุแม่ยายกบ 77 แม่ยายกบกับบ่ได้เข้าฝันเลยค่ะ เพราะว่านางสีบ่ได้นอน